EP 2ต่อจากมื้อวานมาแล้วครับ สุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคน ตอนนี้ผมกำลังลอกคราบเอาทรงบอลเสื้อกล้ามออก ใส่ชุดใหม่ใช้ไรกว่าเดิม วันนี้ขอเป็นผู้บ่าวชุดดำนะครับ เฮ้ยโคตรหล่อเลยว่ะจีบได้ไหมครับ
จีบได้ครับไอ้เต้า
โย่แต่งตัวเสร็จแล้วไปเลาะได้ จุดหมายแรกของผมในมื้อนี้ก็คือเซ็นทรัลนั่นเอง ผมสิพาลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนของผมมาอาบน้ำส่วนพ่อของมันนั่นสิไปย่างตากแอร์อยู่บ้านฮ้อนหลายอยู่บ่ได้เลยครับพี่น้องฮ้อนจนว่าเหงื่อออกบักต้องแรงเปียก มาเดินตากแอร์ให้ไข่เบียดเสียดสีกันไปมา <laughs> อีหยังคือความคลองจ่องวะกันนั้นล่ะครับพี่น้องก็ย่างสไตล์ผมเลยครับ ถามว่าผมมานี่ผมได้อุดหนุนเซ็นทรัลบอตอบได้เลยว่าบอหัวเสี่ยงเมี่ยงย่างผมกันย่างตากแอร์อย่างเดียวเซ็นทรัลเจ้าบ่ได้เงินน้ำข่อยจักบาทดอก เฮ้ยไอ้สองมึงจะไม่คิดอุดหนุนเขาเลยเหรอวะไอ้สัตว์ไม่เลยกูไม่มีตังค์อย่าปากแห้งย่างยิ้มแย่ๆแล้วก็เอาย่างออกจากหางเพื่อนโลดบ๊ายบายนะครับเซ็นทรัลไว้ยื้อกันใหม่ ไม่ซื้อ ไม่มีตังค์ จุดหมายใต้ปอต่อไปนั่นก็คือไปฟิตเนส ผมสิทำการเอาไขมันทั้งหมดในตัวผมออกมาในมือนี้ทางกับเจ้าของไว้แล้วว่ามือนี้ผมสิตั้งใจออกกำลังกายให้มันดีที่สุด
ตั้งปณิ
อะไรก็หยุดผมไม่ได้ยกเว้นความขี้คร้าน <laughs> เอาละครับสองขาน้อยๆย่างต่อยๆเข้ามาได้ยิ้มย่างไก่กระจกก็มาส่องเบิ่งเจ้าของบ้าคนเอียงมาเป็นตะขาเถอะวะไอ้ยะอาจจะเบยก่อนสิไปออกกำลังกายทุกครั้งหรือว่าไปแล่นพี่น้องอย่าลืมยืดเส้นยืดสายด้วยครับว้าวสมองมันหลอนครับพี่น้องอายุ29เกือบ30แล้วไขข้อเขาเริ่มบ่ดีแล้วครับยอมรับมาซาว่าเจ้าของเฒ่าแล้วซุมื้อนี้ผมยังเล่นปานเด็กน้อยอยู่เลยครับผมยังบ่เชื่อเลยว่าเจ้าของอายุ29แล้วปาติโทบกโมบักแตงเวลาแต่ละปีนี่มันผ่านไปเร็วอีหลีครับแต่ว่าผมจะไม่ยอมโตครับผมอยากเป็นเด็กแบบนี้เอาละครับสเต็ปแรกเขาก็สิมาแลนผมแลนได้แค่12นาทีผมแลนได้แค่กิโลกว่าเผาผลาญแคลอรี่บ่ฮอดร้อยเหือหำย่อยก็เลยเซา <laughs> ตายน้ำนั่นแล้วครับเดี๋ยวโอ้ยกดน้ำกินว่ามันจะบ่ยังเอาละครับหัวเขาบ่ค่อยดีแลนหลายบ่ได้ไปหานั่งเซาเมื่อยซะก่อนดอกเข้าอีท่านี้นั่งตักไหมครับ
เฮ้ยไอ้สองมึงจะไปเล่นอะไรต่อวะ
อ๋อนายเราจะไปเล่นขานะ เครื่องนี้จะได้ขาท่อนล่างทั้งหมดเลยเว้ย เล่นเสร็จแล้วแทบเดินไม่ได้ซะอู้บ่คือบ่คือบ่คือ มาเล่นลูกกลิ้งดีกว่าครับพี่น้อง ลูกกลิ้งหรือว่าแกนบริหารลำตัว เล่นอันนี้ต้องขึ้นให้สุดลงให้สุด ให้หน้าท้องเจ้าแบนลาบไปกับพื้นเลย หรือให้หำเจ้าจุพื้นพุ่นละจังเซาอันนี้จะได้หน้าท้องหัวไหล่แขนซิกแพคเป็นมัดๆกับมาตะอันนี้แหละครับพี่น้อง ถ้าจะให้ดีค้างไว้จัก3วิแล้วจังดึงโตเจ้าของกลับมา ผู้ใดเล่นไม่บ่แนะนำให้ลงสุดแขนบ่กระสันเจ้าสิฟุบลงไปเสี่ยงกับการแขวหลุดปาก มันสิลำบากหมอสนว่าลำดับต่อไปเฮามายกดัมเบล น้ำหนักที่ผมเลือกคือ 12 กิโล เห็นหุ่นแบบนี้ยกได้3เทื่อก็เบิดแฮงล่ะครับ <laughs> เซาเซาเซาดัมเบลก็บ่คือปะเมื่อบ้านต่อเฮาเบิดแฮงแล้วยางมาก่ายลานโมชิโมชิที่เห็นผมแว่นี่บ่แม่นหยังเด้ครับ ผมข้านยางอ้อมลานเขามันอยู่มุมพอดีมันเป็นทางลัด ผมมายางลัดลานเขาไปเซ ย นิสัยอีหลีว่ะ เล่นเหลี่ยมอีกแล้วนะไอ้สอง ไสน้อลูกชายหัวแก้วหัวแหวน พ่อควายทอแขนมารับแล้วครับ ระหว่างทางกลับบ้านผมได้แวะก๋วยเตี๋ยวท่าบ่อ ร้านนี้ถือได้ว่าจะเป็นร้านโปรดของผมเลย ร้านนี้ผมมักแฮง มีข้าวขาหมูพร้อม ที่สำคัญคือลาวเฮ็ดสะอาดไหมครับพี่น้อง ผักลาวก็แช่น้ำไว้อย่างดี น้ำเปล่าก็บริการฟรี พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ร้านนี้หลายๆ คนก็คือพูดเพราะแล้วก็ยิ้มแย้มเบิดซุคน เฟรนลี่ดีครับอีหลี ผมมักแฮงอีหลีร้านนี้ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งว่าผมปรุงอีหยังแน่ อันแรกเลยก็คือบักพริกเผา ผมขาดบ่ได้ ลำดับต่อไปเป็นน้ำตาล 2 กิโล แล้วก็ตามด้วยซอสพริกแบบนี้ ผู้ใดใส่คือผมแน่บ่ครับ เนี่ยละ พอแล้ว ผมปรุงส่ำนี้ละแซ่บแล้ว แถมร้านยังมีบักพริกกับกระเทียมให้พร้อม ที่ผมมักที่สุดน่าจะเป็นบักพริกที่เพิ่นเผา ปรุงออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มา บัดนี้พร้อมแล้ว ใส่ตะเกียบคีบเนื้อชิ้นใหญ่ๆ ยัดห่าน้องเข้าไปในปาก บุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นครับ คือมาแซ่บแท้ละจาน ม้วนผักลงไปหลายๆ ตามด้วยการตักน้ำขึ้นมาซด บุ้ย มีแฮงท้องคัก คันมีแฮงปานนี้บ่เอาเมียก็ได้นะ มากินก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะซุมื้อก็พอมีแฮงอยู่ครับ เกลี้ยงมินลินเหลือแต่ลายถ้วย ลูบท้องรวยๆ จ่ายเงิน 60 บาทแล้วก็กลับบ้านได้ มื้อนี้ผมสิมาอ่านเม้นพี่เดอะซัน อ้ายลาวบอกว่า ฟังโตก็เพลินดีอยู่เด้เนาะ จะแม่นเว้าบ่ขัดบ่ข้อง เพลินดีคัก อ้ายเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อครับอ้าย ได้อ่านเม้นแบบนี้แล้ว ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปเลยครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมเก็บคลิปมาฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากพี่น้องคอมเมนต์แล้วก็แชร์แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไป สวัสดีครับ จุกรู